Bass in your face.
สวัสดีค่ะ มาพบกับ Ford by Boong เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะพาเจ้าสุดหล่อสีเทาด้านหลังตัวนี้เลยค่ะ มาโชว์ตัว รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น Next Gen Ranger Wildtrak นั่นเอง เครื่องยนต์ 2.0 ค่ะ เป็นขับเคลื่อน 2 ล้อเกียร์ 6 สปีดนั่นเองค่ะ ราคาจัดจำหน่ายอยู่ที่ 149,000 บาท แล้วก็วันนี้ค่ะมาดูกันว่าจะแต่งอะไรให้ชมบ้างนะจ๊ะ เห็นไหมนี่เริ่มต้นเลยด้วยสติกเกอร์ฝากระโปรงค่ะ ตัวนี้คำว่า Ranger นั่นเอง ติดให้รถดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นไงบ้าง ดูเลยสวยๆแบบนี้นะคะ โอเคจ้า แล้วก็ตัวกระจังหน้าคงเดิมเนาะ ตัวนี้กระจังหน้ารังผึ้งอะค่ะ ตัวใหญ่ๆแบบนี้นะคะ เป็นเอกลักษณ์เหมือนเดิมเนาะ แล้วก็ไฟหน้าค่ะ ตัวนี้เป็นไฟหน้า LED ค่ะ แล้วก็จะมีไฟ Daytime นะคะ เป็นสีเทมแบบนี้นั่นเอง ตอนกลางคืนอะสว่างจริงๆนะคะ ไฟตัวนี้ แล้วก็มาต่อด้านข้างค่ะ ตัวนี้นะคะ ด้านข้างอะค่ะ จะมีซุ้มล้อมาให้อยู่แล้วนะคะ จากโรงงาน จะเป็นซุ้มล้อแบบเรียบนะจ๊ะ ล้อแม็กค่ะ ตัวนี้ล้อแม็กขอบ 18 จากโรงงานจ้า ตัวนี้แม็กก็จะเป็นแบบว่าสีกาไฟแบบนี้ค่ะ สวยๆแบบนี้ จริงๆไม่ต้องทำก็ได้ ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะคะ แล้วก็มาดูสัญลักษณ์ค่ะ ตัวนี้เป็นสัญลักษณ์เทอร์โบค่ะ จะอยู่ติดอยู่ข้างรถนะคะ บอกถึงเครื่องยนต์ค่ะ ตัวนี้เป็นขนาด 2.0 เนาะ แล้วก็นี่จ้า มีสติกเกอร์ด้านข้างค่ะ เราใส่สติกเกอร์ลายโคนนี้คุณลูกค้าเลือกลายมาเองนะคะ ตอนนี้เริ่มแต่งกันบ้างแล้วเนาะ ถ้าคุณลูกค้าอยากได้แบบไหนอะค่ะ สนใจทักมาจ้า แล้วก็เราใส่คิ้วกันสาดค่ะ เพิ่มความสวยงามอีกอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็เวลาเราลดกระจกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ระบายความร้อนนะคะ คิ้วกันสาดก็จะบังให้เราได้นะจ๊ะ แล้วก็เอกลักษณ์เฉพาะของตัว Wildtrak ค่ะ ก็จะมีตัวราวหลังคาด้านบนนั่นเอง แล้วก็เอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งนะคะ เฉพาะ Wildtrak จริงๆเลยก็จะเป็นตัว sport bar ค่ะ sport bar ของตัว Wildtrak จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวจะมีตัวเว้าๆอย่างเงี้ยค่ะ เอาไว้ผูกอะไรอย่างงี้ค่ะ ไว้ใช้งานได้จริงๆเนาะ แล้วก็นี่เลยจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะคะ จะเป็นที่เหยียบค่ะ ที่เหยียบด้านข้างรถนั่นเอง เวลาเก็บของจ้า แล้วก็ตัวไฟท้ายค่ะ ไฟท้ายนะคะ เป็นไฟท้ายตัว LED เช่นกันนะคะ แต่ตัวนี้เป็นโคมลมดำแล้วนั่นเองจ้า แล้วก็นี่เลย กล้องมองหลังจ้า ก็จะมีกล้องหลังมาให้นะคะในตัวนี้นะคะ เรามาพร้อมกับเซ็นเซอร์ 4 จุดเนาะ โอเคจ้า แล้วก็ยังไม่ลืมบอกค่ะ ตัวนี้นะคะ คุณลูกค้าคนไหนอะค่ะ สนใจอะค่ะ ติดต่อตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ ลูกค้าแต่งเบาๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าได้ดอกเบี้ยไปเลย 1.99 นั่นเอง หรือว่าจะใช้เงินออกรถน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะคะ ถ้ายังไงรบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Bass in your face.